สวัสดีครับผมผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะวันนี้ก็เป็นวัน
Let's pack a bag and follow the sun. Kick off our shoes and have some fun. And get ready, get set, let's go. If we never go, we'll never know. Cause you and I, oh yeah, we could fly so high, so high. You and I won't let this moment pass us by, pass us by. I won't let this moment pass us by. I won't let this moment pass us by.
สวัสดีครับผมผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะกับเช้านี้ที่เมืองตรังนะครับผม ก็ วันนี้น้อง เอฟ ซี นะครับหรือน้องมุกเรานี่แหละก็
อ่า
พาเราไปเที่ยวที่กันตังเป็นไกด์นำทางเรานะฮะ
อ่า
เป็น นางเอกสาวสวย
<laughs> ไอ้แยะไอ้แยะ
ที่พาเราทัวร์เมืองตรังนะครับผมนะก็
จริงๆน้องเขาบอกว่าอยากจะมานั่งคันนี้ด้วยนะแต่กลัวน้องเขาจะลำบากไง
ใช่
เราไม่ได้กลัวเราลำบากนะ
ต้อง ความรู้สึกแรกที่ผมมาเมืองตรังนะต้องบอกก่อนเลยนะฮะเป็นเมืองที่ อบอุ่นมากครับผมอบอุ่นจริงๆนะ
ผู้คนเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
อืมผู้ ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ทีเด็ดเลยอาหารเมืองตรังนี้อร่อยมากไม่ว่าจะเป็นติ่มซำ หมูย่างเมืองตรังอ่ะ
อ่า
ผมมาถึงแล้วนะฮะพอผมไปลองชิมไปลอง
ดิ ดินแดนแห่งชา
เอ่อดินแดนแห่งชามีเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรเลย
เออ เออ
แล้วก็โรตี แล้วก็โอ้โหหลายอย่างของกินเยอะมากนะครับผม
ใช่แล้วที่สำคัญเลยคือราคาแบบไม่แพงนะ
ราคาไม่แพงอ่ะกินจนไปไม่ไหวนี่จ่ายไม่ถึงพันนะ
ที่สำคัญคือเรายังไม่ได้จ่ายเลยน้องเขาเป็นสปอนเซอร์
เออ ก็เอาไว้ไปเที่ยวบ้านพี่เดี๋ยวพี่
อ่าอ่าอ่าเวลาเป็นแขก
เดี๋ยวพี่เลี้ยงอ่า
อ่าตอนตอนนี้เราทำตัวเป็นแขกก่อน
ใช่
อ่า เดี๋ยวเวลาเขาไปบ้านเราเราก็เป็นเจ้าภาพมั่ง
อ่า
อ่าโอเค
ครับผม นี่นี่นี่เราจะไปไหนกัน
ไปกันตังเอ่อ
กันตังนะครับ
สถานีรถไฟ เก่าแก่อะไรประมาณเนี้ยที่น้องเขาเล่าอ่า
อ่า โอ้โห น้อง มาดูสภาพน้องมิร่าเรากันบ้างนะน้องหนูขาวเรา นะ
เช้านี้
ก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเท่าที่ผมขี่มาก็ถือว่า
ตรวจเช็คแล้ว
อ่าถือว่าปกติดีนะครับผมปกติดีใช้งานได้ดีแอร์เย็น
อ่าอ่า
เพลงเพราะนะ
เพลงไม่ได้มีเวลาเปิดเลยนะ
ใช่มันเปิดไม่ได้อยู่แล้วเวลาเราทำคลิปนะ อ่า อันนี้ก็น้องน้องเขาไม่ได้ใช้มิร่านะเพราะว่ามิร่าเขาส่งซ่อมอยู่นะฮะ
อย่าเรียกว่าส่งซ่อมเรียกว่าส่งไป modify
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่อง
<laughs> ซ่อมกับ modify คนละเรื่องนะ
อ่า
อ่า
โอเคครับผม มาร่วมสนุกไปกับเราครับผมการเดินทางของในทริปนี้เป็นทริปล่องใต้นะฮะล่อง น้ำน้ำใสมาก ดูดิ น้ำใสมากเลย เล่นน้ำสนุกไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ลอยลอยไปตามกระแสน้ำอยู่ประมาณ คลิปหนึ่งก็อยู่ประมาณสามสิบนาทีอ่า ไปไปอยู่ข้างหน้าเลยไปอยู่ข้างหน้าเลย เห็นไหมเห็นไหม เออ โอ้โห ตำแรดแซบนัวนะฮะสาขาห้วย ยอดลังห้วยยอดตังนะฮะ นี่เจ๊ต๊อกแต๊กมาแล้วนะ ท็อปมิร่าพาตะลุยมาเช็คอินแล้วนะฮะตรงนี้ อาหารรสชาติดีเลยครับผม อาหารรสชาติดีโดยเฉพาะส้มตำนะ โอ้อร่อยแซ่บนัวมากสมคำล่ำลือครับผม อ่ะบรรยากาศดี โอเค ครับผม
ชี้ชี้ไว้นะ
ครับผมนี่ผมก็ได้มาเจอบ้านหลังหนึ่งที่มีประวัติความเป็นมาของเมืองตรังนะฮะมีอายุ
ประมาณร้อยปี
กี่ปี โอ้อันนี้ก็เป็นบ้านที่มีอายุนานมากร้อยกว่าปี
อืม ใช่เลย
นะ
เป็นบ้านของทวด
ครับ
สมัยทวด
อ๋อเนี่ยฮะเจ้าของเป็นหลานหลานของทวดแต่เจ้าของตอนนี้ก็คือเขายังเขาเสียไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ เสียไปแล้วเจ้าของ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นรุ่นหลาน
รุ่นหลานมาสานต่อ
น่าจะเป็นรุ่นที่สี่แล้ว รุ่นมุกน่าจะเป็นรุ่นที่สี่แล้ว
อืม ครับนะใครที่มาจังหวัดตรังนะก็มีร้านแนะนำอยากมาชมบ้านโบราณอายุร้อยกว่าปีนะฮะแล้วก็มีร้านข้าวแกงบ้านสวน
ข้าวแกงบ้านสวน
เปิดเวลาเปิด
เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสอง
อืมพิกัด
เปิดจันทร์ถึงศุกร์
อ่าเปิดจันทร์ถึงศุกร์พิกัดอยู่ตรงไหนมุก
อ่าวิเศษกุลซอยเก้า
อ่าวิเศษกุลซอยเก้านะฮะลองมาชิมได้เลยฮะรสชาติน้องเขาก็เป็นเชฟด้วยนะ <laughs> รับรองฝีมือจัดจ้านในย่านนี้นะ
ก็แวะกันมาถ่ายรูปได้
<laughs> อ่าครับผมแวะกันมาเช็คอินถ่ายรูปได้นะฮะโหแต่สภาพบ้านยังดูดีอยู่เลยมุกตอนนี้ยังมีคนอาศัยอยู่ไหม
มีจ้ะ
อ๋อเป็นนาใช่ไหม
ใช่เป็นน้า
โอ้สวยนะฮะมิร่าเราได้มาเยือนมาพาทุกคนมาดูสิ่งวัตถุอะไรนะเขาเรียกว่าวัตถุโบราณที่แบบเป็นสถาปัตยกรรมเมื่อร้อยกว่าปีนี้น่าจะ
ใช่จ้ะ
รุ่นรห้าหรือเปล่ายังทันรัชกาลที่ห้าไหม
เขาบอกว่าตรงไหนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
อืม
อืม
นะ
ช่วงนั้นนะญี่ปุ่นอ่ะมาบุกเยอะ
อ่า
แล้วก็เขาก็จะไปแอบกัน ตอนตอนที่ยังไม่ได้สร้างบ้านใหม่อ่ะข้างข้างล่างก็จะขุด
อ่า ครับ
มันก็จะเจอแบบถ้วย
อืม
มีดาบด้วยนะ
อ่าโอ้โหสวยข้างในข้างในเข้าไปดูได้ไหม
เข้าไปดูได้แต่ว่าน้าอยู่
อ๋อนะอยู่งานไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไม่ถ่ายแล้วกันเดี๋ยวพาพี่เข้าไป
นะฮะ อ่า
จะมีรูปบรรพบุรุษอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปถ่ายนะ
สวยสวย
ได้เดินเดินไปเลยแต่ว่าวันนี้ปิด
แต่บรรยากาศดีนะฮะที่นี่กว้างกว้างมากเลยที่จอดรถไม่ต้องห่วงนะเอารถยนต์ส่วนตัวมาก็มีที่จอดเยอะแยะเลยบรรยากาศแบบร่มรื่นมากเลยมีต้นไม้ใหญ่โหเย็นน่ะ
ใช่เราไม่ต้องห่วง
<laughs>
ปลูกเปอันนึงนะ
นะ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นต้นกระท้อนนะ
ใช่กระท้อน
เออ
เดี๋ยวสักพฤษภามิถุนาก็จะได้ทำกระท้อนทรงเครื่องขาย
อ่า ครับ
โอ้โห
แจ๋วเลย
อันนี้ต้นหักไปแล้ว ต้นหนึ่งตอนนั้นฟ้าผ่า
อืมปกปกติมุกก็มาอยู่
เหลือต้น ต้นเดียว ขาย เดลิเวอรี่ตรงนู้น
ขายขายออนไลน์ Delivery มีเพจฝากไหมเพจ
อ่า เพจมีเดี๋ยว จะแปะไว้ที่
อ่าในในใน
ในคลิป
เออในคลิป
คลิปแล้วกัน
อ่า
ครับผม โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเรามาเมืองตรังก็ขอขอบคุณน้องมุกมากนะฮะที่พาเราทัวร์เมืองตรังกินฟรีข้าวสามมื้อเราโอ้พี่พี่ตอนนี้พี่ยังอิ่มอยู่เลยนะ
กินฟรีอยู่ฟรี
กลับไปกิ้งได้เลย
กลับไปกิ้งได้เลย
เออ ครับผมก็ขอขอบคุณน้องมุกมากนะฮะที่ต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็คนที่อยู่เมืองตรังคนใต้ทุกคนแหละเป็นคนยิ้มแย้มอัธยาศัยดีมากนะฮะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะฮะสำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย <laughs>